มอไซค์ผู้ชายเหมือนคนเมา
มึงไปเลี้ยวชนอะไรอย่างงี้ปะหมายถึงว่า
ไม่ได้ชนไม่มีเหรอ
ขับปกติมึงคิดดูนะออกมาจากบ้านในปิ๊กแต่เลี้ยวมาบ้านมึงโดยไม่มีสาเหตุขับตาม
อืม
แล้วขับแซง
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
ขับแซงพวกกูไปมันเห็นพวกกูจอดมันก็มองแล้วมันก็ขับออกไปกูไม่รู้ว่ามันจะไปดักรอนะมาหรือเปล่าแต่กูไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะ
ไปแล้ว ใช่เนี่ยอ่ะเธอฟังเธอเธอฟังใช่ไหม
แปลกมากเลยอ่ะกูกลัวมากเลยเว้ยกูโทรหามึงหลายสายอ่ะ
ผู้ชาย
แล้วแล้วทีเนี้ยเขาอะออกมาจากไอ้นั่นใช่ไหมตรง
กูจะโทรแจ้งตำรวจเลยอีสัส
โทรตอนไหนวะไม่ไม่ขึ้น
แมคโครใช่ปะมันก็ขี่แซงเขาไปแล้วจนเขาเลี้ยวตรงตรงหน้าริมสวนอะ
อืม แซงไปแล้วอ่ะ
มันก็เลี้ยวตามเขาอีกเว้ย
เห็นหน้าคนขับปะ
เห็น
เลี้ยวพอเลี้ยว
ผู้ชายผู้หญิง
น่า
ตามปุ๊บมันแต่
เอ้ยไม่ใช่
กลัวมากผู้ชาย
ว่าเลี้ยวอะมันเป็นการที่ขี่แซงไปอีกเนาะเลี้ยวอะมันขี่แซงเราไปอีกเว้ยแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขาก็ขี่มาทางคู่ขวามันก็ขี่ตามขี่ตามที่เนี้ย
แก่ปะ
อืม
มันมันผิดสังเกตตรงที่ว่าแบบ
มันไม่นำมันมีช่องทางให้รถว่างอ่ะ
พอมัน มันมันมีนำใช่แต่มันมันนำมันมันนำหลายรอบแต่ว่ามันก็หยุดชะลอเราอีกอีกหลายๆรอบอย่างเงี้ยแล้วพอทีเนี้ยเหมือนจะเลี้ยวใช่จะเลี้ยวเข้าบ้านแตมใช่ป่ะมันมีมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งคันหนึ่งอะแซงเราไปแล้วใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าอีคันเนี้ยอยู่ดีๆก็ชะลอชะลอแปลกๆใช่แล้วแล้วพี่ก็บอกว่าไม่ใช่มันตามนะคันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวกูดูก่อนที่เนี้ยเขาเลี้ยวเว้ย
อืมใช่ เหมือนต้องทำตามเราอ่ะ แล้วเราพูดกัน เลี้ยวบ้านในแตมนะ
มันตามเข้ามาเธอหนูละ
เออ
แล้วตอนนี้ไปไหนแล้ว
มาหน้าบ้านมึงมันมามันขับออกมามันขับมาครึ่งมันก็ออกแล้วพอกูมาแล้วมันก็ขับเข้ามาใหม่มาดูรถกูแล้วพอกูจอดตรงนี้มันก็ขับอยู่หน้าวนหน้าบ้านมึงแหละแล้วมันก็ขับออกไปเมื่อกี้
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ใช่คันนี้ใช่ปะ
แต่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าคันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
มาจากบ้านในปิ๊กมาจากหมู่บ้านในปิ๊ก
มาจากบ้านหมู่บ้านกูเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รถคันนั้นมาจากหมู่บ้านปิ๊กไม่ได้ว่าเพิ่งมาเจอแถวนี้ถ้าไม่
ใช่คนในหมู่บ้านอ่ะเธอ
ก็เพราะมาจากบ้านปิ๊กไงกูเลยงงว่ามันต้องขับตามเรา
ไม่อีปิงน่ากลัวสุดเพราะว่าเข้าใจปะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าหมู่
ก็มาจากบ้านปิ๊ก
มันบังเอิญไปเนาะ
แต่ไม่รู้หมู่ไม่รู้ว่าซอยไหนไม่รู้ซอยไหนแต่ว่ามันอยู่ตรงสระว่ายน้ำตอนที่เรามาเห็นแล้วอะตรงสระว่ายน้ำคือคือเข้าใจไหมว่าเราเข้ามาครึ่งทางมันก็เหมือนมันก็เข้ามาแล้วมันก็ออกไปรอบนึงละ
มันก็ออกไป เออแล้วมันก็วนกลับเข้ามาใหม่
แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า เขาก็ยังขี่เข้ามามันก็วนกลับเข้ามาจนแบบเขามาจอดหน้าบ้านแตมมันมาแล้วมันก็มาเลี้ยวตรงบ้านแตมเหมือนกันแล้วมันก็ขี่ออกไป
แก่เลยใช่ปะ
แก่ที่แบบไม่น่าแก่ที่แบบว่าสามารถฆ่าเราได้อะแก่ที่แบบหุ่นกำยำที่แบบไม่ได้แก่ตายอะ
แก่แล้ว ที่ แก่ที่แบบว่าโรคจิตอะ
ประมาณสี่สิบห้าสิบอะเออ
แล้วขับตามมาทำไมอ่ะ
รู้รู้เพราะว่าที่รู้ว่าขับตามว่ามันมันชอบทำหน้ามันทำหน้าอย่างเงี้ย
เออ
แบบหน้ามันคิดแล้วแบบมองอย่างเงี้ยคันกูตลอดเออกูไม่ได้ติดกล้อง
พี่มีกล้องปะพี่ไม่มีกล้องด้วยอะ
ลองขับไปดิถ้าอยู่ถ้าอยู่หน้าหมู่บ้านนะกูขอไปถ่ายตำรวจเลยกูกรีด
เธอ ถ้า เธอแจ้งเอ้ยจำทะเบียนไม่ได้เหรอเนาะ
กูกลัว
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
อีแต่ไม่แต่มีกล้องปะ
ไม่มี
ไม่มี
บ้านข้างๆมีกล้องปะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
แต่หน้าป้อมยามมีกล้องนะปี
แต่เขารู้ไงก็เขาบอกเธอแล้วว่าเป็นเสื้อสีเทาหมวกสีขาวรถไม่ใช่รถเวฟแต่เป็นรถมอไซค์ที่เป็นสี
อีวีโทรมาจากตรงไหน
สีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเขียวรถมอไซค์น่ะมันมีแค่คันเดียวที่อยู่ตรงนั่นรถ
โทรไปร้านสาย กู
แป๊บนึงไม่มีเลย
มอเตอร์ไซค์ไง
อืมดู
เธอหมวกสีขาวเสื้อสีเทา
มึงโทรผิดเบอร์หรือเปล่า
รถสีดำ
ศูนย์ อันนี้มันเบอร์เก่า
เหมือนเป็นพวกเหมือนยามาฮ่าหรืออะไรสักอย่างรถเหมือน
แต่กูโทรหามึงเบอร์นี้ได้ตลอดนะเวลากูโทรหามึงอะ
อันนั้นมันเป็นเบอร์โทรศัพท์อีกรุ่นหนึ่ง
เหมือนรถยามาฮ่าป่ะวี่ รถเหมือนรถยา
ตอนนั้นกูอยู่บ้านไงศูนย์ศูนย์เก้าแปดสามศูนย์สอง
ก็คือเขาว่าต้องเขาคือเขาต้องเห็นเข้าใจไหมเธอ
นี่ไงแต้มเบอร์ใหม่
เออค่อยถ้าเจอค่อยถ่ายก็ได้
ไม่แต่ถ้าแบบว่าคือมันอันตรายเข้าใจไหม
นี่ก็ขับเลยเดี๋ยวกูถือดูกล้องให้ถ้าสมมติมันตามจริงๆนะ
อ่ะโอเคแค่นี้แหละเธอ
ก็กลัวอยู่
มันไปแล้วก็รู้ก็จริงแต่คือมันมันมันมาอยู่ในหมู่บ้านอ่ะ
ขับกันเร็วมากเลยเหรอเมื่อกี้
หรือว่ามันขับออกมานำกูหน้าหมู่บ้านไปเขียนมากรรมกรแล้วมันก็ขับตัดหน้าพวกกูเลยกูไม่ได้อะไรแล้วพอมีช่วงหนึ่งมันจะล้มอีกพี่ก็เอ้ยมันจะล้มเนาะอีพี่ก็เลยเหมือนจะขับแบบไม่ได้ขับแซงนะก็คือขับไปนำหน้าก็ขับอีก
เออ
ไม่ไม่
เลนหนึ่งอะ
ก็
แล้วพอผ่านตรงเนี้ยมันอะกูหันไปมองแล้วมันก็มอง
อุ้ยมึงมันมาแล้ว
จริงเหรอ
ไหน
กูเฮียคนนี้มึง
ไหน
คนนี้แหละ
ไหน คนนี้เหรอ ไอเสื้อหมวกขาวปะ เลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปแล้ว ไปแล้ว
อ้าวมึงรู้นะว่าเราขอจะออกมาตั้งนานแล้วทำไมมันถึงไอ้นี่ไอ้แต่มันถ่ายแต่ไม่รู้เห็นนะเห็นหรือเปล่า
ไปนำหน้า แต่ถ่ายทันปะทะเบียนเห็นทะเบียนปะ
ทัน คนนี้เหรอ
เห็นรูปเห็นรูปเห็นรูป
เห็นปะ
เห็นอย่างเงี้ยเห็นแค่เนี้ย
เห็นเป็นแค่เนี้ยบางๆ
เห็นหน้าชัดปะ
ไม่ชัดอะแต่เห็นคลิปอยู่
แต่เห็นอย่างงี้เห็นแค่นี้แต่มันไม่
อ๋อเออ มันมอมอไซค์เวฟใช่ไหมน่ะ โอเคไอ้แตมถ่ายเห็นอยู่เดี๋ยวให้พี่เขาดูก็ได้ตอนน้องคุณตอนกลับเดี๋ยวไปบอกรปภ
เออให้เขาดูเลยนะกูกลัวเลย ใช่แต่ไปเลยดีบอกให้ดู
รู้แล้วรู้แล้วแต่ว่าอยู่ดีๆอะคือ เขาเมื่อกี้
ไม่มีทะเบียนทะเบียนด้านหน้าไม่มี
ทะเบียนทะเบียนไม่มีข้างหน้า
มัน
กูรู้สึกว่ามันตามจริงเพราะอะไรรู้ปะ มึงอะเจาะเข้ามาในซอยบ้านกูอะถ้าสมมติมันไปข้างนอกจริงอะมันก็ต้องเลยไปเลยเข้าใจปะแต่เนี้ยแบบมันมีช่วงเวลาที่แบบพอเราออกมาปุ๊บอะ มาต่อท้ายเราเลยอะ
อืม
ถ้ามาคาเฟ่กลุ่มหนึ่งกูกรีดแล้วนะ ครั้งแรกในชีวิต
ฟังนะถ้าสมมติว่าเราออกจากมีนบุรีไปแล้วอะแล้วเรายังเจอมันอะ
แล้วถ้ามัน
แต่ว่ามันคือหมายว่ามันสะกดรอยตามนะเว้ยเพราะว่าอันเนี้ยยังอยู่ในเขตของมันยังขับตรงไงแต่ถ้าเราไปซอกแซกทางมินแล้วแล้วมันเราเลี้ยวแล้วมันยังมา
ใช่ แต่มัน
ไม่
มันเป็นการ
มันรู้ได้มึงมันรู้จังหวะเราได้ไงว่าเราออกมามันโผล่มาจากไหนเราไม่เห็นอ่ะ
เออมันเผลอมาจากไหนวะ
แสดงว่า
กูตกใจมากเลยอ่ะมัน
กูว่ามันหลบ หลบแบบว่า
แต่มันจะ แต่มันจะมาหาเรา
เอา
ไม่
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
มันคือสาเหตุอะไรมันเข้าใจปะ
เออ
กูกลัวนะเว้ยกูกลัวเป็นว่ามึงรู้ป่ะถ้าไม่น่ากลัวกูกล้าถามนะว่าพี่ตามหนูไหมแต่ว่ากูกลัวมันจะมีปืนหรือมีอะไร
อืม
แทงอ่ะ
เอามึงกูพูดถูกเวลาถ้าเกิดคนที่เราไปปาดหน้าเลยจริงปาดเนี่ยมันต้องเทียบแล้วก็นั่นเออมันต้องด่าแล้วแต่อันนี้มันเป็นการแซงไปแซงไปแล้วก็แบบ
มันต้องแบบเฮ้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนมันจะด่าเออ
ก็ไม่มีอะไรเข้าใจปะ แต่มา
ไม่ถ้ามึงมั่นใจว่าไม่ได้ไปชนใครมันก็ไม่มีสาเหตุอะไรที่แบบจะต้องตามเข้าใจปะ
ใช่แต่เมื่อกี้กูตกใจมากคืออยู่ดีๆมันพุ่งมามึงเข้าใจปะ
มึงสังเกตตั้งแต่ตอนไหนแล้วว่ามึงมันตามมาแล้วอะไรเงี้ย
โหสังเกตตั้งแต่นี่เนาะ
ตอนตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านอะคือพูดถึงรถคันนี้ตลอดเพราะว่ามันขับแปลกๆแต่ว่า
เออ ขับแปลกๆขับแบบน่ากลัว
มาเห็นตอนที่เริ่มสังเกตจริงอะตอนที่ออกมาทางคูซ้ายอะเนาะที่จะวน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 แมคโครอะ
สังเกตอะ คูซ้ายแล้วก็ แล้วก็คูขวา
เห็นนานขึ้น
เออ
เห็นใช่
ใช่แบบว่าตอนวนแมคโครอะตอนมันยูเทิร์นตอนมาจากมันยูเทิร์นก่อนเรา
ใช่
กูก็เลยไม่คิดอะไรกู
วนแมคโครก็ยูเทิร์นก่อนเรานะ
ยูเทิร์นก่อนเราแล้วพอเรายูเทิร์นไปปุ๊บกูก็ไม่คิดอะไรแต่อยู่ดีมาอยู่ข้างหลังเราเฉยอะมึงเข้าใจปะ
ใช่ แล้วก็ปิดสังเกตแล้วก็คือตอนที่มันจะมันมันชะลอ
กูกลัว
มันคือแบบว่ารถอีกคันหนึ่งอะมอไซค์ใช่ไหมก็คือว่ามันมี
นะ
อืม
มอไซค์สองคันอยู่ด้านหลังใกล้ถึงบ้านแตมใช่ไหมตรงเด็ดใบชา
อืม
มอไซค์คันนั้นอะแซงออกไปด้านข้างเพราะว่านี่จะชะลอเพราะนี่อยู่เลนเลนกลางแล้วใช่ไหม
อืม
มอไซค์อันนี้ไม่แซงตามแต่กลับเป็นชะลอชะลออยู่ด้านหลังค่อยๆค่อยๆค่อยๆขี่ตามแล้วก็เลี้ยวเข้า
อุ้ย
แต่เมื่อกี้คือตกใจจริงเพราะว่าอยู่ดีๆอะโผล่มาจากไหนไม่รู้โผล่มาอีกทีคืออยู่ข้างๆตรงนี้แล้วอะ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าทำไมถึงสาเหตุถึงตามแบบนี้ หาคอนเทนต์ปะได้คอนเทนต์เลย
ได้คอนเทนต์เลยนะ
กลัวนะเนี่ย
ได้คอนเทนต์เลยนัดเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวมี
มึงกูกลัว
กูกลัวตอนไหนปะ
คนตาม
นี่กูกลัวกลัวเงี้ยแหละเดี๋ยวแจ้งรอพอก่อนเลย
บอกว่าถ้าเห็นรถคันนี้
บอกว่าอันตรายมากค่ะพี่
มึงทำของตกหรือเปล่า
โอ้โหถ้าเก็บขนาดนั้นน่าโทรศัพท์ไอโฟนมั้งอีสัตว์กูได้กูจะขอบคุณด้วยซ้ำ
โอ้ถ้าของอะไร เราก็ขับรถตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับกลับได้ โอเควันนี้ได้คอนเทนต์ไปเลยหนึ่งแมทเพราะว่าทำ vlog แล้วมีคนตามหนึ่งที มันก็มันจะมีเหตุผลเลยวะมันก็น่ากลัวอยู่นะมึง
มันน่ากลัวจริงนะเว้ยกูไม่เคยเจอคนตามขนาดเนี้ย
ยิ่งถ้ามึงอย่างงี้มันก็น่ากลัวถ้าคนเดินตามอะไรน่ากลัวกว่า
อ่ะที่เคยเจอก็คืออีวี่เคยไปขับปาดแล้วมีกระบะซิ่งอ่ะเปิดประตูไอ้เปิดกระจกมาแล้วบอกคู่อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะรู้
มีโอ้ย
อันนั้น
กูด้วยปะที่นั่งนั่งกันสามคนมะ
เออที่เราไปกินอะไรตอนนั้นอ่ะจะแปะมงกุฎบ้านตอนนั้นจะกินอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นอ่ะรู้เลยว่าเราผิดจริงแล้วแบบว่าถ้าเนี่ยถ้าคนแบบว่ามันมันหงุดหงิดจริงที่แบบนั้นอ่ะคือมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
อืม อ่ะก็จบ เออก็จบ
อันนี้
อย่าทำแบบนั้น มีไหมไม่มีนะ เท่าที่ดูไม่มีอะไรผ่านมา
ไม่มีเว้ยเพราะว่ากูว่านะมันมันคิดมันมันมองว่าเราอ่ะ เหมือนจะขับออกมินแล้วอ่ะมันก็เลยบอกโอ๊ยไม่เอาดีกว่าเพราะว่าตอนแรกอยู่ดีมันเทียบข้างแล้วมันก็ชะลอแล้วก็หลบเข้าข้างทางเลย
แล้วแล้วแล้วปิก คุณหน้าป่ะว่าอยู่ในหมู่บ้านมึง
ไม่มีวันเข้าตรงไหนวิ่งตรงนี้หรอ มันตัดมาอย่างนี้เว้ยตัดวนกูเลยบอกว่าทำไมนี่ขับแบบรถแบบดูเหมือนคนเมาจังกูก็บอกงี้
ถ้าออกเข้ามาในนี้กูกรีด
แล้ว กูก็กรีด
กรีดด้วยค่ะ
ไม่มีหรอก
แต่เมื่อกี้ที่จอดอยู่หน้าบ้านแตมอะถ้ามันมีอะไรจริงๆอะมันต้องเคาะแล้วดิแต่มันกลับไปว่ามันมันขับแบบไม่มองนะมันเลี้ยว
ใช่เพราะอะไร
อ่ะสมมติมึงจอดหน้าบ้านกูอะแต่มันมันขับเลยไปใช่ปะ
ปุ๊บแล้วมันก็ขี่ไปเลย
อยู่ตรงนี้แหละขับช้าๆเนี่ย
ใช่ เนี่ยขับปุ๊บขับช้าๆแล้วก็บืดไปเลย
อืม
ไม่ได้มีการมองไม่ได้มีการเคาะไม่ได้มีอะไรเลย
ขับอ่ะขับเข้ามาบ้านแต่รอบแรกใช่ปะ กูขับเข้ามาปุ๊บมันขับตามเข้ามาพอกูเลยกลางซอยมันขับออกไปใหม่แล้ว
อืม
อืม
พอกูมาถึงหน้าใกล้ถึงบ้านมึงมันขับเข้ามาใหม่
อืม
จนถึงจนมันจนมันก็มาอยู่หน้าบ้านมึง
แล้วก็เลี้ยวกลับรถ
แล้วมันก็วนมองว่ากูแล้วมันก็เลี้ยวกลับรถแล้วมันก็ขับออกไปแล้วก็หายแล้วพอกูรับมึงเสร็จพอกูออกไปฮะก็มาโผล่ตอนนั้นอะ
อืม
น่ากลัว
คือเหมือนพวกนั่นเลยอะที่เราเป็นดาราเกาหลีแล้วมีคนตาซาแซงเหรอ
แต่เมื่อกี้คือ แซงปะ
ไม่โอเคนะยังไม่ได้
นั่งดูพาวๆอยู่นะ
ขนาดนี้ไม่ได้เป็นไอดอลอะ
เมื่อกี้เรามองใช่ปะมองตัวนั้นเจเล็กมองอะไรแล้วก็แบบว่าเออมันคงไม่ตามมาแหละหาอยู่นี่คือตรงนี้กูแล้ว
ไม่โอเคอะ
ไวมากกลัวมาก
กูเติมชาไทยก่อนเลยหนึ่ง
กูน่ากลัวจริงอ่ะอีแต่มีเหี้ย
หน้า หน้ายังดูพาว
ตอนนี้ดูค่ะเพราะว่ามันมันไม่ตามมาแล้วแต่ตอนที่
เออ
เออตอนนี้กูสติหลุด
ถ้ากูอีกสองคนอ่ะกูจะกูจะร้องไห้อีสานกูกลัว
แหละ
กูอยากให้มึงออกมากู
ใช่
กูอยากให้มึงออกมาเห็นกูอยากให้ทุกกูคิดว่าแบบว่าจะมีลุงมึงอะไรออกมาเห็นแล้วมันจะได้กลัวกูเลยแบบรีบโทรรีบโทร
อืม
อืมแต่มึงไม่รับสาย
แต่มันออกไปก่อน
มันเฉลยมันโทรผิดเบอร์
แล้วอีเนี่ย ไม่ก็ไม่รู้ว่ามีเบอร์ใหม่
สติกูหลุดแล้วตอนนี้ไม่มีละสมองสติ น่ากลัวมากเฮียคนในหมู่บ้านกูเป็นแบบนี้หรอแต่
สังเกตการณ์สังเกต
ไม่ได้การกูกูเดี๋ยวแอบซ่อนหนีอีดอกเรื่องซ่อนแอบปะ
กูว่านะ กูว่านะวีไม่ใช่คนในหมู่บ้านกูเชื่อไหมรอพอให้มอไซค์เข้าทุกคันแต่แค่ว่าคนเนี้ยเป็นใครอะเอานี้ไปก่อน
โอเค
เข้ามาก่อนเริ่มเข้ามา
หา ขับแล้วแบบรอบหนึ่ง
เห็นไหมล่ะ แล้วมันเป็นรถกูอีปีมันป้ายทะเบียนกูมันไม่รู้ว่าเราอยู่บ้านไหนมันไม่รู้ว่าบ้านไหนบ้านมึงแต่มันรู้ว่าเป็นรถกู
กูกลัวเลยว่าตอนกลางคืนอะแบบจำบ้านว่าบ้านเนี่ยบ้านกูอย่างเงี้ย
จำจากไหนคะหนู
มึงออกมาเจอกันนะหมู่บ้านไง
ไม่ถ้าแบบว่าเราถ้าเราไม่เห็นอะ
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นว่าเรามาเราเจอหน้าผมมาแต่เขาจำได้ว่าเนี่ยรถกูสีแดงมีอยู่คันเดียวล้อทองกูเปลี่ยนล้อกูเปลี่ยนทะเบียนมาได้คันด้วยสี
หมายว่าถ้าตอนกลางคืนอะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ เปลี่ยน feel นะ
วันนี้นะคะมาบิสเตอร์บิสเตอร์เฮาส์หรอพี่ใช่ไหมบิสเตอร์ปะใช่บิสเตอร์เฮาส์
เปลี่ยน feel เชื่อป้าเห็นมานานแล้วแต่ไม่คิดว่าเป็นคาเฟ่
ก็อยู่ใกล้บ้านเรามากเลยอะ
ที่สุด ตอนแรกคิดว่าแบบตอนแรกมีคนมาบอกว่าแบบว่านวด
เป็นแบบโซนไทยฮะ จอดรถ จอดรถจอดรถปุ๊บก็คือคุณพี่เจ้าขาเลย
เป็นที่นวด คนไม่ <laughs>
เหมือนหลุดมาอีกภพหนึ่ง
แต่เราขอเป็นการะเกดเวอร์ชันแบบว่าการะเกดเกตนะ
เออกาลเกตเกตอะ
อุ้ยมันไฮโซไฮโซ
แล้วก็เดี๋ยวคอยดูนะหาพนักงานเยอะมากเดี๋ยวเขาจะมีคนมาขับเลยว่า
น้ำ
ไม่สะดวก อันนี้ข้างนอกมีโต๊ะให้นั่งไหมคะหรือว่า
ได้
มีค่ะคุณลูกค้านั่งได้หมดเลยค่ะอยู่ด้านนอกหรือด้านบนก็ได้
ปกติร้านเปิดกี่โมง
ร้านเปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
โอเค
ไปสั่งปะเอาน้ำกัน
อืม คาราเมล milk
สตรอเบอรี่โซดาแก้วหนึ่งค่ะ
สตรอเบอรี่โซดาหวานปกติไหมคะ
หวานน้อยค่ะแต่มาแต่อ่ะลองดู
ว้าว เอา เอา classic caramel milk ค่ะ
ได้
แล้วก็เป็นเป็นไอซ์
หวานปกตินะคะ
หวานห้าสิบ
ได้
ปกติร้านมาก
ปีเอาอะไร
ฮะ
เอาเค้กไหนดีคะ
เอาที่แบบถ่ายสวยๆ
ไม่เน้นกินเนาะ
สตรอเบอรี่เหรอหรือว่าไอ้นี่บานอฟ
บานอฟฟี่อ่ะน่าจะสวย
เออแล้วก็เอาเป็น มัทฉะลาเต้
ลูกค้ารับเป็นมัทฉะเป็นโทนหวานน้อยนะคะสกิโมโต้มัทฉะลาเต้เย็นหวานน้อยนะคะ
ชานมคาราเมลเย็น ไหนเชื่อ
คาราเมล
แล้วก็จะเป็นบานอฟฟี่หนึ่งชิ้น
milk ที่เราทานวันนี้ก็คือมีอะไรบ้างนะมีชาเขียว ชาเขียว อันนี้คืออะไรอ่ะมะนาวโซดาเขาเรียกว่าอะไร น้ำแดงโซดา
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โซดาแล้วก็คาราเมล
มาแต่งให้เลย
แล้วก็
ชาเขียวโทนัตตี้แล้วก็คาราเมล
ชาเขียวโทนาตี้
แล้วก็บานอฟฟี่
อันนี้มี บานอฟฟี่ค่ะ ขอลง real time ก่อนนะเพื่อจะได้ไวรัล
กินยัง
อีเบลมือมานี่แล้วมานี่แล้ว
มึงได้ถ่ายไปปะแบบตอนที่กูเล่าอ่ะ
เล่าอยู่
แปลกไหมปะ ตอนแรกกูกะให้มึงอ่ะตอนที่มึงมาทันอ่ะกูกะถ้ามึงมาเร็วอ่ะกูจะให้มึงอ่ะถ่ายไว้จากในบ้านมึงแล้วให้มึงไปโพสต์ลง
ถ่าย
อย่าเพิ่งกลัวว่าเราจะไม่มีอะไร
นี่กูบอก
เนี่ยมูนาไป
ไม่กูเดี๋ยวเขาจะมาเข้ามาร้านคาเฟ่นั่นแหละ ถ้ามันเข้ามากับถ้ามันเข้ามาในนี้อะ
หืม
เข้ามาในนี้มันคือสั่งกาแฟอะ
กูถ่ายเลยค่ะ กูถ่ายเลยค่ะ
คิดก่อนเลยแบบแรก
กูถ่ายเลยค่ะพี่เมื่อกี้มีอะไรมากเปล่า หรอ แต่น้ำอร่อย คาราเมลนี่ ใครถ่ายไปแล้วมั้งมีการแท็กเกิดขึ้นปะ
ปีแท็กแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอยังไม่ได้ดู อืม อุ้ยมันดูไม่น่ากินเลย
ซูมซ่ามาก
ไม่ค่อยอร่อยหรอก
ไม่อร่อยหรอ ไม่ค่อยหวาน
ฉันชอบฉันชอบไปเลยบานอฟฟี่
กูจะไม่ขับกลับบ้าน ฮะ ถ้ามันถ้ามันแอบอยู่ในบ้านมึงอะ
ไม่หรือว่า มึงขนาดกูอะ ไม่ได้หมายถึงว่ากูอะถึงถึงแม้จะถึงบ้านกูก็กลัวเพราะว่ามันอยู่ในหมู่บ้านกูถ้ามันอยู่จากข้างนอกอะกูจะไม่กลัวเท่ากับอยู่ในหมู่บ้าน
แต่มันเริ่มต้นอะคือมันออกมันออกมาจากบ้านในปีกไงเข้าใจปะแบบว่า แต่มึงแต่มึงไม่เคยเห็นเขาแบบว่านางอยู่ในหมู่บ้านเลยใช่ปะ แล้วอีปิ๊กเสียงหลงมาก
กูจำหน้ามันได้นะ
มึงจำ
กูก็จำได้
กูจำไม่ได้มองไม่เห็นอ่ะ
หน้าเหมือนลุงพลอะ
เออหน้าเหมือนพ่อ
หน้าเหมือนลุงพลอะ ใหญ่เลยแล้วมันอะอยู่ดีๆขี่มาด้านหลังแล้วมันจะล้มของมันเอง
ตามตั้งแต่บ้านอีปิ๊กมาถึงบ้าน
เบรกกระทันหันอะมันก็ต้องเบรก
กล้องบ้านอีปิ๊กมีบ้านหมายถึงว่าในหมู่บ้านอ่ะ ถูกต้องมากปีก
ภารกิจเริ่มแล้วเหรอ
แสงอันนี้คือแสงแบบว่าแสงจริงใช่ปะ สวยเออเออนี่แหละ
หนึ่งสอง อุ๊ยเหมือนจะได้รูป
ที่สุดอ่ะ ไหนลองถ่าย
นะแป๊บนึงนะ หนึ่งสอง แล้วเขาจะถอย
ลองถ่ายข้างนอกไหม แต่ถ่ายกันนี้ก่อนก็ได้แต่กลัวแสงหมดไงเข้าใจปะ ขอลงก่อน
แม้ว่าเขากับพี่เขาคือกลัวกันอยู่อะเธอก็เลยแบบว่าไม่ได้ไม่กล้าสนใจแบบว่าเพราะว่าเหมือนเมาแล้วก็เขาอะก่อนที่มันจะออกจากรถอะไอ้ออกจากหมู่บ้านอะเขาชะลอสักพักใหญ่ๆเลยแล้วมันอะอยู่ดีๆขี่มาด้านหลังแล้วมันจะล้มของมันเอง
ตามตั้งแต่บ้านอีปิ๊กมาถึงบ้าน ขับกันเร็วมากเลยเหรอเมื่อกี้
ทำไมมึง
ชอบรสคาราเมล
ประตูนู้นปะวะ
ใช่
หรือบิ๊กเอาตรงนี้ก่อนเลยเนี่ยยืนตรงเนี้ย
ถามว่า Gen Z วันๆทำอะไรมั่งก็คือนี่แหละ โพสท่า ถ่ายรูป
อยู่ทะเล
ใช่ที่สุด อันนี้ขึ้นไปได้ไหมคะพี่ไอ
ได้ค่ะ
แต่ต้องออกทางนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ออกออกก็ออกทางประตูด้านนี้ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ วีมันออกไปทางนั้น มันต้องมันต้องเข้าไปทางด้านนี้ได้ อุ๊ย
เอาโลกมาให้ด้วยดิ
อุ๊ยแต่ไฟนี้มันเลิศนะ ตรงนี้เลย
หา มึงดูเพื่อนมึงให้หน่อยมาคาเฟ่
พาทำให้อ่ะ
ถ่ายแบบนี้กูบอกให้ว่าถ่ายที่หน้าหมู่บ้านมึงหรือกูถ่ายให้
เหมือนมูนาเลยชอบถ่ายอย่างเงี้ย
สวยมากอ่ะปิ๊กลองนั่งเนี่ยมุมเนี้ยสวยพี่อยากถ่ายมุมนี้
นี่เดี๋ยวมึงจะช็อก
ไม่ปิ๊กลอง
และที่สำคัญคือการถ่ายรูปคาเฟ่นั้นต้องงี้นะ
หา
สวยจริงๆ
ใหญ่มาก
อ่ะลองดู
อ่ะแตมลองใส่หน้าตัวเองก่อน
อ่ะก็แสง แสงมาด้านนี้ เออขาวปะถูกปะ แป๊บนึงมันต้องหาแสง
ตรงเนี้ยสวยพี
ไม่นะมันต้องเหยียบมาอีกนิดนึง
แต่มุมนี้ต้องห้ามให้แดดโดนหน้าเดี๋ยวกูไปถึงสำหรับมึงนะ เอาลงมาโหลดเอาลงมา
ไอพี่ภูมิเหรอ
ถูก
เอาแบบภูมิไหนนะ
อะไรเงี้ย
หนึ่งสองอุ้ยแสงมาแล้วแสงมาแล้ว
เอ้ย มุมเมื่อกี้สวยกว่า มุมอย่างนี้สวยกว่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บิดบิด
อุ้ยรูปนี้มาเลยเว้ย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ยังไม่มาขออุ้ยไม่มีใครเอาน้ำออกมาเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วไม่เอาออกเลยนะปลายอะ
น้ำตกแองการ่าอุ้ยปิ๊กเฮ้ยพอเหอะ อยากกินแต่ลำโพงอยากกินแต่ไม้อ่ะ